สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุขภาพต้องระวัง รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกแง่มุมเกี่ยวกับสุขภาพ และในวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่สำคัญมากๆ นั่นคือ สาเหตุที่ทำให้เกิดมะเร็งปอดที่คุณต้องรู้ แต่ไม่มีใครบอก หลายคนอาจจะคิดว่ามะเร็งปอดเกิดจากบุหรี่เท่านั้น แต่ความจริงแล้วมีปัจจัยอื่น ๆ อีกมากมายที่เราอาจมองข้ามไป วันนี้เราจะมาเปิดเผยความจริงกันครับ ก่อนอื่นเรามาทบทวนความเข้าใจพื้นฐานกันก่อนครับ มะเร็งปอดคืออะไร อธิบายง่าย ๆ คือ การที่เซลล์ในปอดเติบโตผิดปกติและคุมไม่ได้ จนกลายเป็นก้อนเนื้อร้ายที่สามารถแพร่กระจายยังส่วนอื่น ๆ ของร่างกายได้ สาเหตุหลักที่คนส่วนใหญ่ทราบกันดีคือ การสูบบุหรี่ ทั้งผู้ที่สูบเอง active smoker และผู้ที่ได้รับควันบุหรี่โดยไม่ได้สูบเอง passive smoker ซึ่งมีสารเคมีอันตรายกว่า เจ็ดพัน ชนิด โดยในจำนวนนี้มีสารก่อมะเร็งมากกว่า เจ็ดสิบ ชนิด แต่สิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้คือสาเหตุอื่น ๆ ที่อาจคาดไม่ถึง คุณรู้หรือไม่ว่า นอกจากการสูบบุหรี่แล้ว ยังมีผู้ร้ายที่แฝงตัวอยู่รอบตัวเราอีกหลายอย่าง ที่สามารถเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งปอดได้ สาเหตุที่ หนึ่ง การสัมผัสก๊าซเรดอน คุณอาจไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน แต่ก๊าซเรดอนเป็นสาเหตุสำคัญอันดับสองของมะเร็งปอด รองจากการสูบบุหรี่เลยทีเดียว ก๊าซเรดอนคืออะไร มันคือก๊าซกัมมันตรังสีที่ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรส เกิดจากการสลายตัวตามธรรมชาติของยูเรเนียมในดินและหิน ก๊าซนี้สามารถซึมผ่านรอยร้าวในผนังบ้าน พื้นบ้านและท่อระบายน้ำเข้ามาสะสมอยู่ในอาคารได้ โดยเฉพาะในห้องใต้ดิน หรือบริเวณที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวก เมื่อเราหายใจเอาก๊าซเรดอนเข้าไป สารกัมมันตรังสีจะไปทำลายเซลล์เยื่อบุทางเดินหายใจและเนื้อปอดทำให้เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งปอดได้ ยิ่งถ้าคุณเป็นคนสูบบุหรี่อยู่แล้ว การสัมผัสก๊าซเรดอนยิ่งเพิ่มความเสี่ยงขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลยครับ สาเหตุที่ สอง มลพิษทางอากาศ เรื่องนี้เป็นประเด็นร้อนที่พูดถึงกันบ่อยครั้ง โดยเฉพาะเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า อนุภาคฝุ่นละอองขนาดเล็กจิ๋วที่สามารถแทรกซึมเข้าสู่ปอดและกระแสเลือดของเราได้ง่าย ๆ องค์การอนามัยโลกได้จัดให้มลพิษทางอากาศเป็นสารก่อมะเร็งในมนุษย์กลุ่มหนึ่ง Group วัน Carcinogen เช่นเดียวกับบุหรี่และแร่ใยหิน ซึ่งหมายความว่ามีหลักฐานชัดเจนว่ามลพิษทางอากาศเป็นสาเหตุของมะเร็งในมนุษย์ได้ ไม่ใช่แค่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เท่านั้น แต่รวมถึงก๊าซพิษอื่น ๆ จากการเผาไหม้เชื้อเพลิง โรงงานอุตสาหกรรม และการจราจรติดขัดที่เราหายใจเข้าไปในทุกๆวัน ก็เป็นภัยเงียบที่ทำลายปอดของเราอย่างช้าๆ สาเหตุที่ สาม การสัมผัสสารเคมีอันตรายจากการทำงาน สำหรับบางอาชีพมีความเสี่ยงที่จะสัมผัสกับสารเคมีอันตรายที่ทราบกันดีว่าเป็นสารก่อมะเร็งปอด สารเหล่านี้ได้แก่ แร่ใยหินแอสเบสตอส พบในอุตสาหกรรมการก่อสร้าง ฉนวนกันความร้อนและผ้าเบรก แม้ปัจจุบันจะมีการจำกัดการใช้ แต่ผู้ที่เคยสัมผัสในอดีตก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ ก๊าซเรดอน นอกจากในบ้านแล้ว ผู้ที่ทำงานในเหมืองแร่หรือบริเวณที่มีหินยูเรเนียมก็มีความเสี่ยงสูง สารหนู อาร์เซนิก พบในอุตสาหกรรมผลิตสารกำจัดศัตรูพืชและไม้แปรรูป โครเมียม นิกเกิล แคดเมียม พบในอุตสาหกรรมโลหะ การชุบโลหะ และแบตเตอรี่เขม่าวควันจากดีเซล ผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับเครื่องยนต์ดีเซลเป็นเวลานาน เช่น พนักงานขับรถบรรทุก พนักงานในโกดังสินค้า หากคุณทำงานในอุตสาหกรรมเหล่านี้ ควรตระหนักถึงความเสี่ยง และปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด เพื่อลดการสัมผัสสารอันตรายให้มากที่สุด สาเหตุที่ สี่ ประวัติครอบครัวและพันธุกรรม Family History และ Genetics แม้ว่ามะเร็งปอดส่วนใหญ่จะเกิดจากปัจจัยภายนอก ก็มีส่วนน้อยที่เกี่ยวข้องกับพันธุกรรม หากมีคนในครอบครัวสายตรง เช่น พ่อ แม่ พี่น้อง ป่วยเป็นมะเร็งปอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัยหนุ่มสาว หรือไม่เคยสูบบุหรี่ คุณอาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในการเป็นมะเร็งปอดเช่นกัน นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาการกลายพันธุ์ของยีนบางชนิด ที่อาจเกี่ยวข้องกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นนี้ ถึงแม้จะยังไม่สามารถระบุยีนที่ชัดเจนได้ทั้งหมด แต่การทราบประวัติครอบครัวก็เป็นสิ่งสำคัญที่ควรแจ้งให้แพทย์ทราบ
สาเหตุที่ ห้า การติดเชื้อบางชนิดในปอด certain lung infections แม้จะไม่ใช่สาเหตุหลักโดยตรง แต่การติดเชื้อบางชนิดที่ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังในปอด อาจเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งปอดได้ในระยะยาว เช่น วัณโรค tuberculosis ผู้ที่เคยเป็นวัณโรค และมีรอยโรคในปอด อาจมีความเสี่ยงเล็กน้อย ในการเกิดมะเร็งปอดบริเวณรอยโรคนั้น การติดเชื้อ เอช ไอ วี ผู้ป่วย เอช ไอ วี มีระบบภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอลง ทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อ และการเกิดมะเร็งหลายชนิด รวมถึงมะเร็งปอด สาเหตุที่ หก เคยมีประวัติการฉายรังสีบริเวณหน้าอก สำหรับผู้ที่เคยได้รับการฉายรังสีรักษาโรคมะเร็งชนิดอื่น ๆ บริเวณหน้าอก เช่น มะเร็งเต้านม หรือมะเร็งต่อมน้ำเหลือง การฉายรังสีอาจเพิ่มความเสี่ยงเล็กน้อย ในการเกิดมะเร็งปอดในภายหลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากเป็นการรักษาในอดีตที่ยังไม่มีเทคโนโลยีการฉายรังสีที่แม่นยำ และจำเพาะเจาะจงเท่าปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม นี่เป็นเพียงความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อย และผลประโยชน์จากการรักษามะเร็งเดิม มักมีมากกว่าความเสี่ยงนี้เสมอ แล้วเราจะป้องกันตัวเองได้อย่างไรบ้าง งดสูบบุหรี่และหลีกเลี่ยงควันบุหรี่อย่างเด็ดขาด นี่คือสิ่งสำคัญที่สุด ตรวจสอบปริมาณก๊าซเรดอนในบ้าน หากคุณอยู่ในพื้นที่เสี่ยง หรืออาศัยอยู่ในบ้านที่มีโครงสร้างเอื้อต่อการสะสมของก๊าซเรดอน ควรพิจารณาการทดสอบ และหาทางลดระดับก๊าซเรดอนในบ้าน หลีกเลี่ยงมลพิษทางอากาศ ตรวจสอบค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก่อนออกจากบ้าน ใส่หน้ากากอนามัยที่ได้มาตรฐานเมื่อค่าฝุ่นสูง ลดการเดินทางในช่วงที่มีมลพิษหนาแน่น และสนับสนุนนโยบายที่ส่งเสริมอากาศบริสุทธิ์ ป้องกันตัวเองจากการสัมผัสสารเคมีอันตรายในการทำงาน สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล พี พี อี ที่เหมาะสม ปฏิบัติตามกฎระเบียบด้านความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด และแจ้งผู้บังคับบัญชา หากพบว่าสภาพแวดล้อมไม่ปลอดภัย ดูแลสุขภาพโดยรวม รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง ปรึกษาแพทย์ หากคุณมีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งปอด หรือมีความกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงของตัวเอง ควรปรึกษาแพทย์เพื่อขอคำแนะนำและการตรวจคัดกรองที่เหมาะสม มะเร็งปอดเป็นโรคร้ายที่เราสามารถลดความเสี่ยงได้ ด้วยการตระหนักถึงสาเหตุที่แท้จริง และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน อย่ารอให้สายเกินไป การดูแลสุขภาพปอดของเราเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรายการสุขภาพต้องระวังในวันนี้ หวังว่าข้อมูลที่เรานำมาฝากจะเป็นประโยชน์ และช่วยให้ทุกท่านมีสุขภาพปอดที่แข็งแรง และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ